นี่มันแปดเก้าแห้งละ สลายใช่ป่ะ
เสียละ
เรียบร้อย
หนัดเดียว
น่าเดียวละ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับซ่องบ่าวเพชร มื้อนี้ข้อยก็ ยังอยู่บ้านอยู่นะยังไม่ได้ไปป่าพอดีว่าทางยะแห้งสูงนี้ก็เลย มื้อนี้นี่มีการสามัคคีเฮ็ดทางเฮ็ดทางในหมู่บ้านนี่แหละ เป็นอเลิกกะเดี๋ยวติดตามรับชมไปเบิ่งนำกัน อันดับแรกกับผู้ ขึ้นตัดเอางามมามุด เพราะว่าทางมันเป็นขุมแห้งนะเพราะอยู่บ้านน้อยนี่เดี๋ยวเลยไม่ได้ไปป้าไม่ได้ไปหายไปหน้าเนาะช่วงนี้เนาะ
ไปเนาะเฮ็ดเวโดมก่อน
เออ เออทางไปก็มีมี
ทางไปหายก็มีมีละ
เออ
จำเป็นต้องเฮ็ดก่อน
เออ <laughs> นะวันนี้เราก็สิได้เฮ็ดทางในหมู่บ้านนี่แหละมื้อนี้ก็ได้ โอ้ เขาไปหาเห็ดตาบมื้อเช้านี่ โอ้งามเนาะ แม้จะดีก็ออกไปแล้วได้แต่จักสิได้หรือบ่ได้ ก็หลายอยู่นะ
ว่าไปหายตาบ่
ไปนะ ขานี่ ขานี่ขึ้นไปนะเซมาเลยทาง เอาเบอร์มะละมุดมาเซอร์แล้วก็ พาเดี๋ยวออกที่ดินเซอร์บัดนี้ รถก็ได้ เราก็เอาสวานได้มาขุดมานี่ได้ เออขี่รถไถได้บัดนี้ได้มีเคยขี่รถไถแต่ละคนก็ได้ <laughs> เฮ้ย เออย่างสุดลาย เพราะว่าทางมันยะเด้ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ขี่รถไถ ไปนะไปให้ไปหน้าก็มีแต่ยาง ทางลิมีมีไปเลย รถติดเนาะ โอ้มาไอ้ทางน้ำมูทั้งมวลเนาะ
คนดู
ญาติว่าไปสูงฮือ
มา
<laughs> มื้อนี้นี่แดดก็ฮ้อนแห้งขนาดนะ ขี้ดินก็คือเฮาขึ้นเอาอยู่เทิงกูได้เพราะว่าแถวเทิงกูมันสูง หมดบ้านเลยนะมื้อนี้นะเห็นคู่คนเลย เฮินละคนเฮ็ดทางก็ได้ หรือว่าเฮินสองเฮินสามก็แห่งดีแต่เฮินละคนน่ะมีคาดนะ
ทั่วประเทศอยู่ขะแยะอยู่ เนี่ยแดดซ้ำกับปั้นเนาะ ถ้ามาโหผู้จังแห่แล้วโมถามเรื่องทำเชือมันเห็นเรื่องทำเชือ ร้านชูมันไปพี่ห้อง
แห้ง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 โอ้แห้งอยู่เนาะ
แห้งอยู่นะ
เออ โอ้ยขวาสามมัดมีแน่นอันนี้เพื่อก็มันก็ เธอได้จากชอบรถนี่นะ
เชื่อรถ
ฮะ
เชื่อได้
เมื่อกี้
ตีนมันก่อน
เมื่อกี้นี่อัน
เชื่อระบอชดาน
เขาคนเขารถเป้าไปซื้อกับวีไป เออรถนี่ได้หาผู้เจ้าเพิ่นเข่งใส่พานแล้วเนาะ โอ้ได้เลิงรถมาปั่นนี่กะ ฟังเพลงไปนั่นได้ออดแอดออดแอดอยู่ เห็นแล้วมันกระจี้ดนตีนมันบอก รถจะได้ <laughs> โอ้มีรถไปก็ได้ออดแอดออดอยู่ เลยนึกว่าจะเย็บเอาเพชรไปกินต้มกินง่าย เอาลงแถวนี้ก่อนทางกับเซลายใช่ไหม มาอีรอบนี้ก็เต็มรถอีกแล้วนะ ตอนเอาขึ้นกับวิธีท้ายให้เบิ้งซ้ำ อ่ะลุยมาดิเอาไปเสื้อต่ออีก แดดก็ฮ้อนขนาด นี้ก็เริ่มจะสายแล้วนะ จุดนี้ก็คือได้ปานขั้นนะปานขั้นเธอน้ำมันลิลงพี่เพราะว่าน้ำมันมากไก่เป็นมีปานเธอมันลินี้ ทางมันก็ขาดคือเก่าเลย แถวนี้ก็แล้วไปหลายเติบแล้วนะ มงเฮินหัวหน้าดอนเพิ่น ตาแล้วบัดนี้ เรียบร้อยรถประปันก็ได้ ห้องแอดแอดเพิ่นเว้าธรรมชาติได้เพิ่นเว้าได้แต่ เสร็จไปแล้วสองวง บีเตะทุกคน
บ่เอานี่เฮาไปแล้วก็เอานี่ห้องเอาเบิ่นแต่เนาะนี่นะ
แข่งอยู่เนาะ
ปิดเครื่องหมดไป นี่มันแปดเก้าแห้งละ สลายใช่ป่ะ โก้เสียละ
แล้วเอาผู้เดียวว่าหมด นี่ก็รอบสามพอดีนะ วันนี้ก็คือสิได้พักหากินข้าวกินน้ำแล้วละเพราะว่านี่ก็เทงแล้วนะ มาก็ขี่รถไปนำ นี่ผู้เจ้าเพิ่นก็ได้ ว้าวเฮ้ยยับนุ่มอะไรจะนับว่าจะแฝงลงหันนะเมื่อกี้ได้
อาจจะเฮาเฮ็ดแต่ของครับนี่
ครับพ่อ
เอา
เอา
ต่อเด้อ
มาครับบอก โอ้เดียวแห้งเติมเนาะ เฮ็ดทางก็ได้หาพักผ่อนกินข้าวเฮิรนเพื่อเฮิรนมั่นนะเพราะว่า มันบ่มีงบอ่านแบบสิกินอันนั้นอันนี้นะ ก็เลยแยกย้ายเดียวเพื่อมั่นแล้วก็กินอยู่เฮิรนเพื่อมั่นแต่ละคนก็จักแล้วได้กินเพื่อเนาะคอยก็มีอยู่ได้ของกินมื้อนี้ก็ได้ มาฮอดแล้วก็ทางแม่จันดีก็ยอพระเข้ามาพอดี ได้พิรกิจนี่
ชิ้นหมูป่า
ชิ้นหมูป่า
ลาบหมูป่า
เออได้รับหมูป่าน่าจะซื้อเขามาแล้วตามเบิง
แม่น <laughs>
เขาเฮ็ดพูดขายนะจักเพอแล้วใดก็ได้ ก็แม่จันดีไปหาเฮ็ดตาบก็บ่ได้ซ้ำได้ ได้ลูกไม้มาแทน ลูกไม้มันมีหลายได้ไปตอนเลิกก็ได้ลูกไม้ ง้างออกไปก็แม่นได้หรอกลูกไม้นะ สิได้หากินข้าวกินน้ำก่อน มามาทุกคนมา ข้าวน้ำเดียว ครับละ ห่างก็ยังไม่แล้วนะยังหลาย จันดีเลยยิ้มนะ
อืมไม่เป็น
จันดีกินไปแล้วจ้ะ
กินชิ้นหมูป่า
ปีกซีน
แต่ไม่เซอร์แต่ไม่ได้เซอร์ไม่คิด
จันดีกับเพิ่นกินอิ่มนะ
ปิ้ง ปิ้งเป็นกับไปเยอะเป็นจะกินลาบลาบมันกับไปเยอะซื้อไม่คิด
อืม
เป็นเพชรเป็นกินไม่ได้
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้หาพักผ่อนก่อน พักผ่อนเดียวตอนแรงลุยต่ออีกเทื่อนึง สิได้ไปเฮ็ดทางเดียวมาติดตามส้มเบิ่งนำกันเลยว่ามื้อนี้เฮ็ดทางนี้มันสิแล้วหรือบ่แล้วนะตอนแรกทุกคน นี่ก็ ตะเวนก็ยังฮ้อนอยู่ยังแดดฮ้อนอยู่ ตอนแรกนี่มดกระสอบแล้วนะ สวานเสื้อเอาบัดนี้ สวานเสื้อรถแล้วก็ไปสวานลงเลย
ลายให้บอยนะ
โอ้นิ่งน้อยก็มาขี่รถบัดนี้ อ่ะเต็มแล้วคันนี้เอาซ้ำนี้แหละ เพราะว่าเอาลายกับมันค่า อย่างคันนี้บัดนี้
ไปเก็บกระเป๋าแล้ว เก็บกระเป๋า
คันบ้าวคอนเพื่อนอ๋อเต็มอยู่ อ๋อรถเบาคอนมานี่เพิ่นจะลงนี้เลยนะ สลามทั้งหมด เออเรียบร้อย ค่าแล้วบัดนี้
ไป ไป
ทันทันวิทย์ทันวิทย์ นี่ก็เริ่มค้ำแล้วนะตะเวนต่ำเลย
น่าเอาได้หู
โอ้ ตกเลยก้อนดินตกเลยตกตะลด สุมโพล่อได้เอาไปถมทางกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเบิกน้ำเดียวว่าอันได้สำเร็จละ รถก็ยังหลายคันอยู่แต่ก็ คนเริ่มโหยแล้วละเพราะว่าเพิ่งก็ เริ่มมือแล้ว ตอนแรกนี่คนมีหลายซับตอนเช้านะ เมื่อกินข้าวแล้วก็ย้ายเพื่อย้ายมัน ทางก็สีประมาณนี้แหละ ข้างนี้ก็ย่ามั่นข้างนี้ไปได้ละเอาซ้ำนี้ก็ย่าวะ คำละกะแถวนี้ก็ได้แตะฟดบัดนี้ มือนี้นี่เอ็ดทางมีแล้วซ้ำได้ โอ้ ปานเอ็ดผู้เดียวบ่บัดนี้ <laughs> ทางเขาเฮิดผัดท่านได้ฮอดซ้ำทางพี่นอ เออทางเออเฮิดค่อยก็คือเดียวนะมีฮอดซ้ำ <laughs> ก็พบแล้ว เฮ็ดทางกะมื้อนี้ก็บิสำเร็จมื้อหน้าน่าจะได้เอ็ดอีกทุกคน แต่มื้อนี้นี่ หลังจากที่เลิกจะเฮ็ดทางก็ค่อยก็สิได้ลงไปหาป้านข้างหน้าอีกก่อน นี่ก็สิเป็นมื้อที่สองนะ ต่อจากอ่ามื้อวานนี่แหละ มื้อนี้ค่อยกาสิได้ไปจอบให้จอบโซนก่อน
ไปเดิน
สาวจันดีก็ไปน้ำบอนี่นะผู้ไทยน้อยก็ได้
ไปเดิน ไปเดินไปเดิน
สบายดีนะไหม
ไปดี
ไปขี่รถเพื่อไปนะ
ที่รถไถ
ขี่รถไถ รถไถก็ว่ารถไต่ <laughs> ทางไปเดินก็มีไกลปะเลยทุกคนนะ ประมาณ ลักปลายนี่แหละ ปลายกิโลปลาย เลิศจันดีได้ไปหน้าไปไฮ เลิศจันดีได้ไปไฮนะ ฟื้นอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยว ตามไปเบิ่งน้ำกันว่ามันสิมีมันต้นหรือไม่มีเพราะว่าไม่ได้ไปแต่หึงแล้วนะ เจ้าหญ้าหุ้มมาแล้วก็ไปจักดอก อ่าฮอดแล้วก็หกขนาด มาฮอดหายความรู้สึกเป็นไงเลยขึ้นจะเสียยาอยู่บ่ ฮะ ยเสหรือมียเส
ดี
ยเส พอมาฮอดเดินแล้วก็ดังไฟเฮือสาวจันดีก่อน เพราะว่า เห็นไม่มีไฟนี่ยุ่งมันหลาย โอ้ ตูบเพิ่นก็ได้ตูบเย่ <laughs> แล้วมันหักเด้อหน่อยเด้อ <laughs> ไปเบิ่งเห็ดตาบก่อน แม่จันดีเห็นเห็ดตาบเลย เห็ดตาบไปอยู่ในเดินนี่นะ เออเห็ดตาบอ้อทุกคน เห็ดตาบขาวได้ อ๋ออยู่กลางเดินเลยอันนี้
อ๋อกำลังอ้อนั่นเลย
อืม
ดูไม้โป๊กมัน
อืม เอ๊ะมามื้อนี้ก็ได้กินเห็ดตาบแล้วเด้ เอาอยู่แปดเลยเนาะ
อืม อ๋ออยู่เดิน
เอาอยู่กลางเดินเลยเห็ดก็ได้ เก็บไปและกายังได้วิลายไปเลยแต่เห็ดนี่หากะอ้อได้ รอบลูกปลูอยู่
หาได้ซ่าอ้าว
ไปอยู่น้ำสาจันดีก่อน ว่าจะมาเรียบเบิ่งมันต้น มื้อนี้แต่ก็ยังไม่ได้เฮาเบิ่งซ้ำได้ หากมาฮอด โอ้อยู่เดินนี่ก็มีมาลินไม้อีก กำลังเป็นแล้วก็ไม้ใหญ่ละสองสองฟัก มาลินไม้ได้ โอ้เฮามาเล็บบางโซนก็หกขนาดเลย โซนนี้นะคือถ่ายยกล่องได้ตัวนี้นะ แต่ก็มีแต่หญ้าคือเก่าละ มันต้นกาคือสิพ่อได้คุดอยู่แล้วตามเบิกสภาพนะ เดี๋ยวบัดนี้กาสิได้เฮาหาทางหญ้าก็ได้เพราะว่ามันหกเกินเลย เห็ดตับกะ คือสิพ่อกินอยู่ดอก สามพ่อแม่ลูกมื้อนี้นะ มันต้นกะค่อยถางหญ้าออกแบบนี้ได้ แล้วก็รีดเบอร์มันพอเฮามันขึ้นได้ง่ายได้ นี่กะเทงละ มันต้นก็ห่างห่าง ถางหญ้าเอาแล้วก็กังยางเบิ่งเขาแม้จะดีก่อนเพราะเยอะข้าวแห้งละ ฮะ
แม่น
เบิ่งดูหูมอเพิ่นก็ได้ <laughs> นอนรับหมดกูหูเลยฮักมาแล้วหูมอกะหูนี้ก็นอนรับ <laughs> มีแต่หูมอนอนรับได้ หลุดออกหมดเลย
พ่อแม่งแน่
อ่ะเลย เออมีแมงแคงอีกเนาะ มีแมงแคงอีกมันมาเสื้อ หม้อความนี่ไม่ได้กินได้หน่อย หายอดผักเสือก่อนทุกคน ยอดมาโบบได้ หลายเลยยอดมาโบบก็ได้ โอ้ยอดอ่อนอะไรอันนี้ มันลามขึ้นต้นไม้นี่ ยอดมันก็กินได้ เป็นมะก็กินมะมัน โอเค จันดีว่ารักแตกอีเมะนะ <laughs> จันดีแฮวเฮ โอเคบัดนี้กาสุกแล้วล่ะ หม้อกับปรุงยะได้น้อยนึงได้ กามีแม่น้อยและ แก่ลายเลย <laughs> เพราะว่าจับยะมันหอนฮะ จะจับไปเลยแล้ว เดี๋ยวเฮอแม่จันดีเพิ่นปรุง โกโก้หอน
มากินเด้อพี่น้อง ผักบุก
ได้แล้วหน่อย
ว่าคือมันแซ่บ เอาน้ำลายไปแล้ว
น้ำลายเลยมักสดเด้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อแกงเห็ดตาบอาหารเทง มาเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าว
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเทงน้ำเดียวเด้อ
มากินข้าวกินข้าวมากินข้าว
แกงเห็ดตาบแซ่บๆทุกคน
แซ่บจริง
น้ำกระหลายได้อนะเพราะว่ามักสูตรน้ำ
เดี๋ยว
น่าเดียวละ
แข่งเริ่มมา
อืมเขาอยากบ่ง
อยากปรุงเร็วอืม
แซ่บบ่ก่อน แซ่บบ่
เลี้ยวไป เลี้ยวไป ไปเรื่อยมา เบงเบงเบง โอ้เช้าแลบ้านนา
ข้าวกับร้องเพลงบ่
เจ้าสวย
หืม
อืม
ข้าวกับร้องเพลง
อืม
แซ่บบ่ หืม หืม เพชรละ
แล่นไปมาแล่นไป
อืม
อืม
แซ่บอยู่บอกแกงเห็ดตามนะ น้ำอิ่มแล้วบ่วันนี้
อืม
เอาปิดคลิปไว้ได้ เอาหน่อย <laughs> เป็นเท่านั้นน้อย หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มกาสิได้ขอถ่ายให้ทุกท่านเบิ่งสำนี้เลยนะกะขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและกะฮับส้มเป็นกำลังใจให้กับซ่อง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหม